ผลการจับกุม กระบวนการลักทรัพย์ ในเคหสถาน นะครับเหตุเกิดในพื้นที่ อำเภอเมืองลำปางและเขตต่อเนื่องนะครับก็มีกลุ่ม ผู้ต้องหานะครับที่เราจับได้สามคนวันนี้ก็คือ ในแชมป์ ในแชมป์สองคนนะครับมีแชมป์เล็กแชมป์ใหญ่แล้วแชมป์ แล้วก็นาย คนสุดท้ายก็คือนาย นายเดี่ยวนะครับ คือ ร้าน ขายของเก่า หรือลงใน ไอ จี ลงใน ไลน์ ในเครือข่าย ที่รับซื้อของไป ของบางอย่างมีมูลค่า มาก บางอย่างมีมูลค่าทางใจ นะครับของที่เขา สืบทอดต่อกันมารุ่นต่อรุ่นบรรพบุรุษเนี่ย ผู้เสียหายบางคนถึงขนาดเศร้าโศกเสียใจไป ไปบวชเลยก็มีนะครับ ในจำนวนนี้ก็เป็นทรัพย์บางส่วน ที่เราสามารถยึดมาได้ ในคนพวกนี้ บางคนก็เพิ่งออกคุกมาในคดี ลักทรัพย์ในเคหสถาน ไม่ต่ำกว่า เจ็ดคดีนะครับนอกจากนี้ยังมีคดียาเสพติด เมื่อวานนี้พอ ผู้ต้องหาคนแรกที่ ที่เราสืบสวนทราบมาที่ห้างฉัตรเนี่ย นะครับเรายังไปเจอ ในละแวกเดียวกันเนี่ยสามารถตรวจยึดยาบ้าได้ และจับกุมตัวผู้ต้องหาได้เนี่ยยาบ้าเกือบ สองแสน เม็ด นะฮะแสดงว่ากลุ่มพวกนี้ เชื่อมโยงกันหมด ผมได้สั่งการให้ทางผู้กำกับเมืองและผู้กำกับสืบจังหวัดเนี่ย ตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ของผู้ต้องหาเนี่ย ก็พบว่ามีภาพถ่ายของทรัพย์สินที่ได้โจรกรรมมา มีพระและพระเหรียญพระเครื่องอีกจำนวนมาก วันนี้เราก็เลยประสานทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานมาจัดทำ รายการ ตำหนิรูปพรรณทรัพย์ต่างๆเพื่อประกาศออกไปยังพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อน นะครับแล้วก็ ยังไม่ได้มาดูของ ซึ่งเราไม่ทราบว่าของพวกนี้เอามาจากที่ใดบ้างส่วนมากจะเป็นของเก่า ทั้งสิ้นนะครับอย่างพระพุทธรูปเนี่ย นะครับมูลค่าก็ก็ประมาณค่าไม่ได้ นะครับ กระจายข่าวไปว่าใครนะครับที่เคยถูก คนร้ายเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินในบ้านโดยเฉพาะวัตถุโบราณและจำพวกทรัพย์จำพวก พระเครื่องพระบูชาต่างๆแล้ว สงสัยเนี่ยสามารถมาติดต่อขอดูได้ที่สภ.เมืองลำปาง สภ.เมืองทำการ เก็บรักษาไว้อย่างดีนะครับจนกว่าจะมี ผู้เสียหายมาแสดงตัว ผู้ใดเป็นผู้เสียหาย ที่เป็นเจ้าของทรัพย์เนี่ยก็ขอให้นำ หลักฐานมาแสดงเราจะเข้าสู่กระบวนการสอบสวน จนน่าเชื่อว่าทรัพย์นั้นเป็นของท่าน เราก็จะส่งมอบคืนให้ท่านต่อไปในส่วนของ กลุ่มผู้ต้องหาเราก็จะขยายผลไปดำเนินคดีกับ ผู้กระทำผิดให้ครบทั้ง กระบวนการต่อไปครับ ที่เห็นเนี่ย อาวุธปืนอาวุธปืนมีสองกระบอกนะครับเครื่องกระสุนปืนเครื่องเงินซึ่งเป็นของ โบราณของล้ำค่าทั้งนั้นพระพุทธรูปนะฮะ ลองดูแต่ละองค์นี่บางส่วนนะครับ ขายไปได้มาขายไปก็ตั้งเยอะละ ล่าสุดก็เพิ่งเมื่อวันที่สิบที่ตอกปลายนา นะครับอันนี้อันนี้เขาโทรมาแจ้งกับผมโดยตรงผู้เสียหาย ส่วนใหญ่แล้วผู้เสียหายจะปิดบ้านทิ้งไว้ นะครับแล้วก็ไม่อยู่บ้านย้ายถิ่นฐานบ้างมีบ้านอีกจะ งัดบ้านเข้าไปแล้วก็โจรกรรม อย่าง ไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย